ตาลือตกบ้าน แก้บนกุมารเจ้าสัวเฮง พ่อปู่ฤๅษีพรหมเมศ หลังถูกหวย สิบหก งวดติด เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ประชาชนต่างเดินทางไปกราบไหว้ขอพร สำหรับที่อาศรมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง ใกล้ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร หมู่สี่ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกาดพล ไพเราะ หรืออาจารย์ตาลือ ตกบ้าน เจ้าของรายการคืนปลุกผี อายุ สี่สิบแปด ปี ได้เข้ามาแก้บนน้องกุมารเจ้าสัวเฮง และพ่อปู่ฤๅษีพรหมเมศ สูง สามสิบสี่ เมตร องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม ตนหลังจากถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สอง ตัว เลข สามแปด รับเงินไป สี่หมื่นสองพัน บาท อาจารย์ตาลือเปิดเผย หลังจากส่องดูเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณว่า งวดนี้ชอบเลข แปด เจ็ด และ ศูนย์ มาก โดยตนได้ถูกโชคตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ในอาสมแห่งนี้มาแล้ว สิบหก ครั้งติดต่อกัน อีกรายพบนางวันนาสัพยานุวัฒน์ อาชีพค้าขาย อายุ ห้าสิบสี่ ปี ชาวจังหวัดสมุทรสาคร เดินทางมาพร้อมครอบครัวมาแก้บนน้องกุมารเจ้าสัวเฮง หลังถูกโชคเลข สามแปด รับเงิน ห้าหมื่น บาท กล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนได้เดินทางมาเช่าเหรียญกุมารเจ้าสัวเฮง ลงยาสีตามวันเกิดรุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์ หกสาม ไปบูชานั้นแค่ครั้งแรกก็ถูกโชคทันที โดยเข้ามาที่อาสมแห่งนี้แล้ว สาม ครั้งก็ถูกโชคทุกครั้ง วันนี้จึงได้นำประทัดจำนวน สามพัน นัด น้ำแดงจำนวน ห้า แพ็ค ฟักทอง เก้า ลูก ของเล่นเด็ก ดอกไม้ ธูปเทียน มาทำการแก้บน ส่วนธูปมงคลที่จุดเสร็จได้เลข สองห้าสาม นักเสี่ยงโชคจึงรีบหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จำหน่ายภายในอาสมทันทีทั้งนี้ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านต่างเดินทางไปกราบไหว้ขอพรทุกวัน ขอขอบคุณที่มาจากสยามสตรีท ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ